เจ้าอ้วนกลับมาจากทำหมันแล้วนะคะ ทุกๆท่าน เจ้าอ้วนก็อาการดีนะคะ เดินได้นะคะ อุ๊เซเซหน่อยนะคะ แล้วก็หิวน้ำมากเลยค่ะ กินน้ำค่ะ แม่ต้องประคองไว้ก่อนนะคะ กินน้ำดีๆลูก แม่จับไว้ แม่จับไว้ แม่เอามือจับไว้นะคะ เมื่อกี้แม่นาให้กินน้ำเปล่าไปแล้วนะคะ ทีนี้ เขาก็เหมือนสนใจหิวอะไรเงี้ย ก็แม่นาก็เลยเอาเฮลบูบอยผสมน้ำจางๆนะคะ ให้เขาได้น้ำตาลมั่งนะคะ คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ จะไปไหนละลูก คุณหมอบอกว่าเจ้าอ้วนนิสัยดีมาก ไม่ดื้อ นี่นะคะ หิวน้ำจัดเลยค่ะ กินทั้งน้ำหวาน กินทั้งน้ำเปล่าเลยค่ะ จะไปไหนล่ะลูก อ่ะ กินกินกิน ไป ไป เดี๋ยวแม่ประคองไว้ก่อน เดี๋ยวล้ม แล้วก็ขยันเดินซะด้วยนะ ฮะ อ้าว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  เอ้า ล้มล้ม อ่ะ โอ้ เจ็บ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  นอนตรงนี้แม่อุ้ม นอน นอนครับ ก็อ้วนดื้อ อ้วนจะลุกไปไหนอีกอะ หืม แม่จับไว้ แม่จับไว้ นี่นะคะ แม่มือจับเขาไว้นะคะ ประคองเขาไว้ ค่ะ เจ้าอ้วนพอทำหมันเสร็จนะคะ เจ้าอ้วนก็ทานข้าวได้นิดหน่อยเลยนะคะ อาหารเปียก เขาร้องหิวมากเลยค่ะ กราบขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตาช่วยให้เจ้าอ้วนได้ไปทำหมันนะคะ แม่นางและเด็กๆกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แม่ต้องคอยเดินตามนะคะ เดี๋ยวเขาล้ม หิวน้ำ กินไม่รู้จักอิ่มเลย เจ้าอ้วนออกมาชมวิวนะคะ ฟื้นตัวจากการทำหมันเร็วมากเลยค่ะ หิวนะคะ เมื่อกี้แม่นาให้อาหารเปียกไปจี๊ดหนึ่งนะคะ เขาอยากออกมาเดินเล่น ค่ะ ยังเซเซอยู่นะคะ ทองแท้ ทองแท้เป็นยามดูน้องเหรอลูกเหรอ โอ้ย ทองแท้เป็นยามดูน้องนะ ทองแท้เก่งครับ มาดมกันใหญ่เลยนำโชค มาดมลูกเองเหรอ ฮะพารวย โอ้โห ลุมกันเลยทีนี้ ดมดมดม โอ้ย เป็นห่วงลูกเหรอ นำโชคเหรอ โอ้ย พารวยมาดูลูกชายเองเหรอ